สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้เราก็มาต่อในเรื่องของ ดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินอยู่นะครับ โดยอยู่ที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องดอกเบี้ย ซึ่งคลิปที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของดอกเบี้ย คงต้นไปแล้วนะครับ ดอกเบี้ยคงต้นก็คือการคิดอัตราดอกเบี้ยโดยอยู่ในรูปแบบของ เงินต้นเท่าเดิมตลอดไม่ว่าจะกี่งวดกี่ปีนะครับ เราก็คำนวณโดยใช้เงินต้นเท่าเดิม แต่ทีนี้ในคลิปนี้เรามาดูในเรื่องของ ดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นเป็นยังไง ดอกเบี้ยทบต้นก็คือ ดอกเบี้ยที่กำหนดให้มีการนำเอาดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ในแต่ละครั้งที่มีการคิดดอกเบี้ย ไปรวมกับเงินต้น เพื่อนำมาเป็นเงินต้นของงวดถัดไป กล่าวคือถ้ามีการคิดดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้เงินต้นของงวดต่อไปมีจำนวนมากขึ้นด้วย ซึ่งเราสามารถหาได้จากสูตร A เท่ากับ P คูณ 1 บวก I ยกกำลัง n ซึ่ง A นะครับก็เหมือนเดิม A แทนเงินรวมทั้งหมด P นะครับก็คือแทนเงินต้น I จะแทนอัตราดอกเบี้ยต่องวด ส่วน N จะแทนจำนวนงวดที่คิดดอกเบี้ยนะครับ กี่งวดก็ N เป็นเท่านั้น จำสูตรดีๆนะครับ A เท่ากับ P คูณ 1 บวก I ยกกำลัง n เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ วันนี้มีตัวอย่างทั้งหมด 3 ตัวอย่างเองนะครับ มาดูในตัวอย่างที่1นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นตัวอย่างที่6แล้ว ตัวอย่างแรกของวันนี้ เขาบอกว่านำโชคฝากเงินที่ธนาคารแห่งหนึ่งเป็นจำนวน 100,000 บาท เป็นเวลา 5 ปี โดยที่ธนาคารให้ดอกเบี้ย 1.65% ต่อปี เขาให้หา 2 อย่างคือ 1 ให้หาเงินรวมทั้งหมดโดยที่ธนาคารคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น ต่อปี กับคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกๆ 4 เดือน ทีนี้เรามาดูในข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกคือคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นต่อปี จากโจทย์เรามีอะไรบ้าง มี P ก็คือเงินต้นนะครับ เงินต้นที่ฝากไว้ก็คือจำนวน 100,000 บาท ส่วน I คืออัตราดอกเบี้ย 1.65% นะครับ ก็คือ 1.65 หารด้วย 100 นะครับ ก็จะได้เป็น 0.0165 ส่วน n นะครับจำนวนงวดก็เป็น 5 ปีนะครับ เพราะคิด 5 ครั้ง เพราะว่าเขาคิดต่อปี แสดงว่าปีละครั้ง 5 ปีก็ 5 ครั้ง ได้ตัวแปรครบแล้ว ก็จากสูตร A เท่ากับ P คูณด้วย 1 บวก I ยกกำลัง n เราก็แทนค่าเลยนะครับ จะได้เป็น A เท่ากับ P ก็คือ 100,000 คูณด้วย 1 บวก I ก็คือ 0.0165 ยกกำลัง n ในวงเล็บบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น 1.0165 ยกกำลัง n n ก็ต้องเป็น 5 นะครับ ก็เป็นยกกำลัง 5 ทีนี้จะเห็นว่าเลขในวงเล็บนะครับ มันเป็นเลขยกกำลังและเป็นทศนิยมด้วยนะครับ ในเรื่องนี้เราก็จะต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ก็จะเป็นเครื่องคิดเลขที่ใช้คำนวณได้นะครับ ซึ่งโทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับ โทรศัพท์บางรุ่นก็สามารถใช้แอปพื้นฐานของโทรศัพท์ได้เลย แต่ถ้าไม่มีนักเรียนสามารถหาโหลดจาก Play Store หรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มันโหลดแอปเครื่องคิดเลขที่สามารถคำนวณทศนิยม เลขยกกำลังถอดรากได้นะครับ ตรงนี้ครูก็ต้องเอา 1.0165 ยกกำลัง 5 นะครับ 1.0165 ยกกำลัง 5 มันจะได้เท่ากับ 1.085267793 จะเห็นว่าเลขละเอียดยิบเลยนะครับใช้เครื่องคิดเลขก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วเราก็คูณด้วย 100,000 นะครับ ที่เป็นเงินต้น เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ว่าเท่ากับครูขอปัดเศษนะครับ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งแล้วกัน เราก็จะได้ประมาณ 108,526.78 ตัวเลขจริงๆมันได้จุด7793นะครับ 9 ก็ปัดขึ้นเป็น 8 ดังนั้นเมื่อสิ้นปีที่ 5 นำโชคจะมีเงินรวมทั้งหมด 108,526.78 สตางค์นะครับ สำหรับ ข้อแรกนะครับที่โจทย์ในข้อนี้ถามที่โจทย์ในตัวอย่างนี้ถามนะครับก็ได้มาแล้ว ทีนี้เราลองไปดูเทียบซิว่าในข้อ2เนี่ยคิดต่อปีกับคิดทุกๆ4เดือนเนี่ยมันต่างกันไหมนะครับ ได้เท่ากันหรือเปล่า ไปดูนะครับ ในข้อที่2ที่โจทย์ถาม คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกๆ4เดือน ทีนี้เรามาตีโจทย์กันก่อนทุกๆ4เดือนก็คือ1ปีคิดกี่ครั้งครับ1ปีคิด3ครั้ง4เดือนครั้งหนึ่ง4เดือนครั้งหนึ่ง3ครั้งก็จะครบ12เดือนก็คือ1ปีพอดีดังนั้น5ปีก็คิดดอกเบี้ยทั้งหมด ปีละ3ก็5ปีก็15นะครับได้15ครั้ง ดังนั้นเราจะได้ n ของเราก็คือ15นะครับ ส่วน i ก็คือ 0.0165 แต่ว่ามันไม่ได้คิดต่อปีแล้ว มันคิดทุก4เดือนดังนั้น1ปีมันคิด3ครั้งก็ต้อง หาร3นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องคิดเลขได้เหมือนเดิมนะครับ 0.0165 หาร3หรือใครจะคิดมือก็ได้นะครับเพราะเลขตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะได้เป็น 0.0055 ดังนั้นค่า i ในข้อนี้นะครับก็คือ 0.0055 เราก็มาคำนวณกันเลยจากสูตร a เท่ากับ p คูณ1บวก i ยกกำลัง n ก็จะได้เป็น a หรือเงินทั้งหมด เท่ากับ 100,000 คูณด้วย1บวก 0.0055 ยกกำลัง 15เราก็ไปคิดในวงเล็บนะครับบวกกันมันก็ได้ 1.0055 ยกกำลัง 15 นะครับมาดูซิว่าได้เท่าไหร่ 1.0055 ยกกำลัง 15 มีค่าเท่ากับ 1.0857 53215ถ้านักเรียนใช้เครื่องคิดเลขนะครับพอได้คำตอบตรงนี้นักเรียนก็คูณต่อได้เลยนะครับคูณด้วยแสนได้เลยจะได้คำตอบออกมาเลย เป็นเหตุผลที่ครูไม่ได้ปัดเศษตรงนี้เพราะที่ครูคิดจริงๆนะครับครูก็ใช้ตัวนี้คิดเลยเพราะมันใช้เครื่องคิดเลขจิ้มได้เลยนะครับ เราก็ไปคูณกับ 100,000มันก็ได้นะครับเป็นทศนิยม4ตำแหน่งเหมือนกันมันก็ได้เป็น 108,575.32 ดังนั้นนะครับเมื่อครบ5ปีนำโชคก็จะมีเงินทั้งหมด 108,575.32 สตางค์ อาจจะเห็นว่านะครับคิดแบบปีละครั้งกับคิดแบบปีละ3ครั้ง เห็นว่าต่างกันไหมเอ่ย ก็ต่างกันอยู่นะครับอาจจะไม่มากเพราะว่า ความถี่ในการคิดดอกเบี้ย ห่างกันน้อยแต่ถ้าสมมุติ คิดดอกเบี้ยปีละ ทุกๆ1เดือนอย่างนี้ ถ้าเป็นทุกๆ1เดือนนะครับปีหนึ่งมันก็12ครั้ง อาจจะต่างกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับถ้านักเรียนสงสัยก็ลองไปคิดดูนะครับว่าคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกๆ1เดือนเนี่ย จะมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ สำหรับข้อที่ ตัวอย่างแรกนะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับทั้ง2แบบ ถ้างงหรืออะไรนะครับก็ลองย้อนคลิปดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไป โจทย์ถามว่าถ้ามานะฝากเงินไว้กับธนาคารแห่งหนึ่งที่ให้ดอกเบี้ย 5% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น เมื่อสิ้นปีที่ 3 จะได้รับเงินพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมด 57,881 บาท 25 สตางค์ ให้หาว่ามานะฝากเงินไว้กี่บาทนะครับ เราก็มาดูข้อมูลในโจทย์นะครับ ที่มีนะครับ เงินทั้งหมดที่รวมดอกเบี้ยแล้วนะครับค่า A ก็คือ 57,881.25 I นะครับก็คืออัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย 5% ก็คือ 0.05 และ N นะครับจำนวนงวดก็คือ 3เพราะข้อนี้คิดต่อปีเลยนะครับไม่ได้คิดทุก3เดือน4เดือนหรืออะไรก็คือคิดต่อปีก็คือ3ปีก็3ครั้งเลย ทีนี้เรามาแทนค่ากันจากสูตรของเรานะครับ A เท่ากับ P คูณ1บวก I ยกกำลัง n เราก็จะได้แทนค่าไปนะครับ A ของเราก็คือ 57881.25 เท่ากับ P ไม่รู้ติดไว้นะครับ1บวก I ขอโทษ I ของเรารู้แล้วนะครับ I ก็คือ 0.05 ยกกำลัง3ในวงเล็บตรงนี้บวกกันได้ 1.05 นะครับเอามายกกำลัง3เราก็จะได้ 57881.25 เท่ากับ P คูณอะไรนะครับ 1.05 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 1.157625 1.157625 ตรงนี้คูณอยู่กับ p นะครับเราย้ายไปก็ย้ายไปหาร เราก็จะได้เป็น p มีค่าเท่ากับ 57881.25 หารด้วย 1.157625 เท่ากับ 50,000 พอดีนะครับ แปลว่ามานะฝากเงินไว้กับธนาคารนะครับทั้งหมด 50,000 บาท นี่นะครับ ตัวอย่างที่2ของวันนี้นะครับ โจทย์ไม่ได้ให้หาเงินทั้งหมดแต่ให้หาว่าฝากเงินไว้เท่าไหร่เราก็จะสามารถใช้สูตรเดียวกันนะครับหาได้เลยโดย ใช้การแก้สมการเอานะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับ กู้เงินจากธนาคาร 5 ล้านบาท ธนาคารคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น เมื่อครบ 7 ปี ต้องชำระหนี้ทั้งหมด 9,140,196 บาท ให้หาว่าธนาคารคิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าใดต่อปีนะครับ ให้หาดอกเบี้ยทีนี้ เราก็มาดูมีอะไรบ้าง จากโจทย์นะครับ เงินทั้งหมดหรือ A ก็คือ 9,140,196 บาท P เงินต้นนะครับ เงินต้นก็ 5 ล้านบาท ส่วน N นะครับก็ 7 ปี N ก็คือ 7 จากสูตรเดิมนะครับ A เท่ากับ P คูณด้วย 1 บวก I ยกกำลัง N แทนค่าเข้าไปนะครับ A ก็คือ 9140196 เท่ากับ P ก็ 5 ล้าน คูณกับ 1 บวก I ไม่รู้ติดไว้นะครับ ยกกำลัง n n ก็คือ 7 ค่อยๆแก้สมการไปนะครับ ตรงนี้ 5 ล้านอยู่ห่างตัวแปรนะครับ ก็ย้ายไปก่อน ตรงนี้มันคูณอยู่ เราก็ย้ายไปหารกับ 9 ล้านกว่า เราก็มาดู 9140196 หารด้วย 5 ล้าน ได้เท่ากับ 1.8280392 เท่ากับ 1 บวก i ยกกำลัง 7ยกกำลัง 7 อยู่ห่างวงเล็บนะครับ ยกกำลัง 7 ย้ายไปเป็นอะไรแหละทีนี้ ยกกำลัง 7 นะครับ ก็คือให้ไปถอดรากที่ 7 นะครับ ของฝั่งตรงข้าม เหมือนกันนะครับ เป็นเลขที่ยาก เราต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ตรงนี้ ก็ให้เรากด ถอดรากที่ 7 ของ 1.8280392 นะครับ ถอดรากที่ 7 ของ 1.8280392 แป๊บหนึ่งนะครับ กดผิด เอาใหม่ มันได้ประมาณนะครับ 1.09 ค่าจริงก็คือ 1.0906 ตัวแล้วก็ 7 นะครับ ครูปัดเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ก็ได้ 1.09 มีค่าประมาณ 1 บวก i 1 บวก u นะครับ ย้ายไปเป็นลบ ดังนั้น i ของเราก็มีค่าประมาณ 0.09 ดังนั้นธนาคารคิดดอกเบี้ยร้อยละ 0.09 นะครับ หรือถ้าแปลงกลับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเท่าไหร่ 9% ต่อปี วันนี้ก็เนื้อหาไม่เยอะนะครับ มีตัวอย่าง 3 ข้อ เดี๋ยวคาบต่อไปก็จะเพิ่มตัวอย่างทั้งดอกเบี้ยคงต้นและดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ให้ดูอีกนิดหน่อยเพื่อ เพิ่มความชำนาญในการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ทักมาถามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ